โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเกมที่เราจะชักธงตรงนี้ขึ้นไป แล้วพอไปถึงจุดสูงสุดมันกลับลงมา แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ แล้วอันนี้มันก็จะมี global flag เขาก็คือมันเป็น flag เขาของทุกอันเนาะ ทุกเซิร์ฟเวอร์อะไรอย่างนี้ แล้วเวลาเรา กดชักธงเรา มันก็จะขึ้นลงไปเรื่อยๆขึ้นลงไปเรื่อยๆครับ โอเคครับ เริ่มจากทำ proximity prompt กันเลยเนาะ ปรับ transparency มัน anchor มันอันนี้เราจะตั้งชื่อว่า prox part เอาไว้ใช้วาง proximity prompt ไม่งั้นเราวาง proximity prompt ไว้ในนี้ มันอาจจะโดนในธงบังหรือว่า animation บัง แล้วมันก็จะกดยากเนาะ ใส่ proximity prompt เข้าไป proximity ทีนี้เวลาเรากดคลิกอันนี้ปุ๊บ อันนี้มันจะต้องขึ้นลงเนาะ อย่างแรกเราทำตอนขึ้นกัน local prox เท่ากับ script parent prox dot trigger connect function ที่ว่ามัน trigger เราจะให้ prox dot enable เท่ากับ false ทีนี้พอเรากดครั้งหนึ่งแหละ แล้วเราจะกดไม่ได้อีก พอมันขึ้นไปปุ๊บ ระหว่างนี้เนี่ย เราจะไม่ให้มันกดอีกรอบ แล้วพอมันลงกลับมา มันถึงค่อยกดอีกรอบได้ ทีนี้เราทำธง for i เท่ากับ1สัก10รอบอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามันจากตรงนี้ขึ้นไปจุดสูงสุดมันเท่าไหร่ จุดนี้ขึ้นไปจุดสูงสุด33 stud งั้นเราเอา11รอบ รอบละ3 local flag เท่ากับ game workspace flag แล้วก็ให้ flag pivot to ถ้ามันเป็นโมเดลทั้งโมเดลอะไรเงี้ย เราจะต้องใช้ pivot to นะ มันใช้เป็น dot position หรือว่า dot c frame ไม่ได้ให้ pivot to flag get pivot แล้วก็คูณ cframe dot new 030 ก็คือมันจะให้อีธงอะเปลี่ยน position ไปหา position ของธงแล้วก็บวก y ขึ้นไปให้มันสูงขึ้น 3 ก็คือพูดง่ายๆมันจะสูงขึ้นทีละ 3 สูงขึ้นไป 11 ครั้งก็คือ3คูณ11 โอเค ทีนี้เราก็ให้ enable เท่ากับ false เอ้ยเท่ากับ true ทีนี้มันจะขึ้นไปแล้วมันยังไม่ได้ลงมานะเลยไม่เขียนโค้ดที่มันลงมาแล้ว enable มันก็จะเท่ากับ true ปึ๊บ อ๋อ ใช่ที่มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ wait ให้มัน งั้นมันก็คือทำอันนี้เร็วมากๆ จนตาเรามองไม่ทัน นั่นแหละ task wait 0.1คูณ11คูณ ปึ๊บกด นะมันก็จะขึ้นไปแบบนี้ แต่ถ้าอยากให้ smooth กว่าแล้วก็จะต้องใส่
Wow.
loop ให้มันน้อยกว่านี้เนาะสมมติให้มันเป็น33เลยนี้ก็เป็น1อันนี้ก็เป็น 0.03 ประมาณนี้ ปึ๊บ นี่เป็นไงล่ะได้ละแต่มันยังไม่ลงมาเนาะเริ่มทำให้มันลงมาด้วย ก็คือทำแบบนี้แล้วแทนที่เราจะให้มันเป็น1แล้วก็เอา-1เข้าไป ทีมันก็น่าจะ work ละ ปึ๊บ ทีมันจะขึ้นและลงละ ขึ้นและลงละต่อมาเราก็แค่ต้องการให้ไอ้คะแนนเพิ่มเนาะอันนี้ของผมมีไอตัวที่เซตอยู่ใน Replicated Storage ไว้อยู่แล้ว ถ้าใครอยากทำก็ต้องลองมาทำเอง แล้วก็ต้องลองทำ Global Data Store เองนะ เพราะว่าในนี้ผมจะไม่ได้สอน ที่พอขึ้นลงปุ๊บผมก็จะให้ game replicated storage map เขาบวกเท่ากับ1อย่าลืมใส่ value ด้วยนะเมียนมันจะไปบวกอีกตัว object เลย มันไม่ได้บวกค่าข้างในของมัน ปึ๊บ ลงปึ๊บ นี่เราจะเห็นว่ามันเป็น144ต่อไปก็จะ14อ้าว146ละ นั่นแหละมันจะขึ้นไปเรื่อยๆเนาะโอเคครับ ทีนี้ต่อมาพอเราทำให้มันบวก1ได้แล้วเนาะ เราก็จะทำให้ไอ้ GUI ตรงนี้มันเปลี่ยนตามด้วย ตอนนี้มันเปลี่ยนแค่ใน global flag count อย่างเดียวอยู่เนาะ เราต้องไปที่ game.replicated storage global up เอ้ยไม่ใช่ map updater เนาะ แล้วก็ fire all client ก็คือมันจะส่งสัญญาณไปให้เครื่องคอมทุกคนเลยว่ามันอัปเดตแล้วลองดูน่าจะ work ละ ปึ๊บ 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 ปึ๊บทีเรารอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็จะอีนี่อัปเดต global ให้ประมาณนี้ครับ โอเค ทีนี้แล้วก็ทำไอ้นี่เสร็จแล้วเนาะ ถ้าใครอยากไปลองทำไอ้ Data Store หรือไม่ก็ Global Data Store นี่เองเนี่ยอาจจะไปหา tutorial ตาม YouTube ได้ เขาจะมีทำกันไว้อยู่ โอเคครับงั้นผมก็ขอจบแค่นี้ครับ บ๊ายบาย